สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊ส้ม หวยเด็ดเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะส้มมีสูตรหวยยี่กีค่ะ ที่ส้มจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะ มาลองสูตรนี้นะคะ ว่าจะเลิศจะปังไหมหลังจากที่ส้มไม่ได้มาลงคลิปประมาณเป็นอาทิตย์กว่านะคะ เนื่องจากที่มีภารกิจส่วนตัวมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลนะคะ วันนี้ว่างแล้วจะมาบอกสูตรเพื่อนๆค่ะงั้นก่อนอื่นเข้ามาที่ผลรางวัลนะคะ แล้วก็เลือกที่ผลรางวัลของรอบยี่กี่ VIP นะคะ ค่ะมา test สูตรกันนะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่รอบ 28 นะคะ เอา 3 ตัวบนนะคะ มาหารด้วย 1.6% นะคะ ผลลัพธ์นะคะก็จะเอาเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าทศนิยมหรือหลังทศนิยมนะคะ เอา 2 ตัวมาแทงค่ะเพื่อนๆ มาเจาะกัน โอเค แล้วรอบที่ 28 นะคะ เลข 2 และเลข 5 เนี่ย เจาะรอบ 29 แตกเป็น 2 ตัวล่างนะคะ 55 ค่ะ มาที่รอบ 30 นะคะ เอา 3 ตัวของรอบที่ 29 มาคำนวณ หารด้วย 1.6% นะคะ ก็จะเท่ากับ 2 และ 5 อีกเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเจาะรอบที่ 30 แตกนะคะ ก็ออกเป็นทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันค่ะ มาคำนวณรอบที่ 31 นะคะ เอารอบที่ 30 มาคำนวณ 520 หารด้วย 1.6% นะคะ เท่ากับ 0 นะคะ เลข 0 ทั้ง 2 ตัวนะคะ ก็แตก 2 ตัวบนนะคะ 07 ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปรอบที่ 32 นะคะ เราจะมาคำนวณสดๆให้เพื่อนๆดูค่ะ โอเคค่ะ เอารอบที่ 31 มาคำนวณนะคะ 707 หารด้วย 1.6% นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 7 และ 5 เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอบนี้ส้มขอแทงเป็นเลข 7 กันแล้วกันนะคะ เลือกจับยี่กี่ VIP ค่ะ รอบที่ 32 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแล้วก็ 19 ประตูนะคะ แทงเลข 7แทงไปที่ตัวละ 200 นะคะสำหรับรอบแรก โอเคค่ะ มารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วนะคะ คือเราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆ บวกไป 18,000 บาทค่ะ มาค่ะ มาดูผลรางวัลดีกว่า โอ้เพื่อนๆเราแทง 2 ตัวบนถูกนะคะ 75 ค่ะ โอเค แทงถูกทั้ง 2 เลยนะคะ เมื่อกี้เจาะ 75 นี่ก็ถูกไปอีกนะคะ งั้นมาคำนวณรอบที่ 33 ค่ะ เอารอบที่ 32 มาคำนวณ 775 หารด้วย 1.6% ค่ะ ผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ได้ 7 กับ 5 อีกเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ ไปแทงหวยกันดีกว่าค่ะ เลือกที่จับยี่กี VIP รอบที่ 33 นะคะ ส้มขอเลือกแทงเลข 5 ค่ะ รูด 19 ประตูรูด 5 เลย รอบนี้ที่ตัวละ 200 นะคะ โอ้ยส้มไปพิมพ์ไปกดผิดนะคะ เป็นตัวละ 2,000 ตัวละ 200 ก็พอนะคะ วางเดิมพันเลยจ้า มารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วนะคะ คือเราแทงถูกตัวค่ะเพื่อนๆบวกไป 18,000 บาทค่ะ ขอรีหน้านะคะ ตอนนี้เรามียอดเงิน 29,000 นะคะ โอเค มาดูผลหวยดีกว่าค่ะ เราเจาะ2ตัวบนแตกค่ะเพื่อนๆ4 5โอ้ยโอเคเลยเพื่อนๆ มาค่ะ ไปถอนเงินกันดีกว่า เดี๋ยวถ้าส้มมียอดเงินคงเหลือไว้นะคะ ส้มจะแอบไปแทงจนหมดนะคะ เราได้กำไรมาแล้วเรารีบถอนดีกว่า เราต้องมีวินัยในตัวเองนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปที่ถอนเงินค่ะ ส้มขออนุญาตเบลอร์ชื่อบัญชีตัวเองไว้นะคะ รอบนี้จะถอนไปที่ 29,000 ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเงินเข้าสักครู่นะคะ เว็บที่ส้มใช้นะคะ ก็จะเป็นเว็บสามารถเบ็ตค่ะ คือส้มคิดสูตรไหนแทงสูตรไหน โอ๊ยมาแล้วค่ะเพื่อนๆเงินเข้าเร็วจริง ฝากเร็วโอนเร็วเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ฝากได้ 24 ชั่วโมงเลยคือส้มจะเจาะเลขไหนจะแทงเลขไหนนะคะรูดเลขไหนคือเข้าตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ คือเว็บนี้เหมาะกับสูตรของส้มจริงๆค่ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเล่นหวยยี่กีนะคะ มือใหม่หัดเล่นนะคะ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยได้เลยนะคะ แอดไลน์ไปที่ @ss44 นะคะ ไปปรึกษาไปพูดคุยไปขอเข้ากลุ่มได้นะคะ คือตอนนี้กลุ่มของส้มนี่คนเยอะมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันนะคะ ว่าเราจะเจาะเลขไหนดี และส้มมีคำแนะนำให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ